สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องกษมาวิเศษกุล ซึ่งมีสาระดีๆ และความบันเทิงมาฝากกันเป็นประจำนะคะ สำหรับ อี พี นี้จะมีอะไรมาฝากนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้จะมาบอกต่อประโยชน์ดีๆจากโคมไฟหินเกลือหิมาลายันกับโรคภูมิแพ้ ก่อนอื่นเราจะมาบอกสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ก่อนเลย หนึ่ง เคี้ยวอาหารเร็วเกินไป สอง นอนดึก สาม ถ่ายหลายครั้งต่อวัน สี่ ไม่กินอาหารเช้าหรือกินอาหารไม่ตรงเวลานั่นเอง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ได้ ทีนี้จะพูดถึงโคมไฟหินเกลือหิมาลายัน ซึ่งนำมาใช้แล้ว ได้ผลที่ดีจึงอยากมาบอกต่อค่ะ โคมไฟหินเกลือหิมาลายันจะปล่อยคลื่นออกมาที่เรียกว่าไอออนลบ ซึ่งมีคุณสมบัติทำให้สดชื่น ไอออนลบที่ปล่อยออกมาจะไปจับไอออนบวก อันได้แก่ฝุ่นละออง เกสรดอกไม้ ขี้ไรฝุ่น ตลอดจนเชื้อโรคต่างๆ ทำให้ร่วงหล่นลงสู่พื้น ทำให้อากาศสดชื่นขึ้น และจะส่งผลให้อาการไอ จาม น้ำมูกไหล จะค่อยๆบรรเทาลงได้ อันนี้ประสบการณ์ตรงนะคะ ท่านใดสนใจก็ไปหาซื้อมาใช้ได้ เมื่อท่านมีโคมไฟหินเกลือหิมาลายัน ท่านก็ต้องมีการดูแลรักษาดังนี้ด้วยนะคะ โคมไฟเวลาไม่ใช้งาน ใช้ถุงพลาสติกคลุมไว้ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ละลาย และโคมไฟหินเกลือหิมาลายัน ห้ามโดนน้ำ ห้ามโดนความชื้น ไม่ฉะนั้นโคมไฟจะละลายเป็นน้ำค่ะ การทำความสะอาดโคมไฟให้ใช้แปรงสีฟันเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้ว นำมาปัดฝุ่นละออง และใช้ผ้าแห้งๆเช็ด ห้ามใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเด็ดขาด เพราะจะทำให้หินเกลือละลายเป็นน้ำได้ แต่ถ้าเราพบปัญหาหินเกลือละลายเป็นน้ำ นั่นแสดงว่าในห้องมีความชื้น เกินไปนะคะ ทำให้โคมไฟหินเกลือละลายเป็นน้ำได้ วิธีแก้ไขคือ หาผ้าหรือกระดาษทิชชู่ ซับน้ำให้แห้ง เอาผ้าซับให้แห้งนะคะ แล้วก็เปิดไฟของโคมไฟไว้ก็จะช่วยได้ค่ะ และโคมไฟหินเกลือหิมาลายันไม่เปลืองไฟนะคะ สามารถเปิดได้ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน เพราะหลอดไฟที่ใช้เป็นขนาด สิบห้า วัตต์เท่านั้นนะคะ ไม่เป็นอันตราย ไม่มีลัดวงจรอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้คือสาระดีๆที่อยากบอกต่อวิธีการดูแลนะคะ
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ